ช่วงชูซอกแต่ลูกชายหายตัวไป พนักงานคนเกาหลีอายุ 42 ปีที่เดินทางไปกัมพูชาหายตัวไปนานกว่า1สัปดาห์ ครอบครัวสุดทุกข์ใจวอนช่วยตามหา ชายคนเกาหลีอายุ 42 ปีที่เดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศกัมพูชา ได้หายตัวไปนานกว่า1สัปดาห์ทำให้ครอบครัวของเขาอยู่ในความวิตกกังวลอย่างมาก ขณะที่ตำรวจกำลังเริ่มการสืบสวนหาสาเหตุการหายตัวไปในครั้งนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ข่าวของ MBC รายงานว่า ชายที่สูญหายคือคุณอีอายุ 42 ปี พนักงานบริษัทที่อาศัยอยู่ในเมืองชอนจู เขาได้เดินทางไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา หลังจากออกเดินทางไปได้ไม่นาน ครอบครัวก็ไม่สามารถติดต่อกับคุณอีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือผ่านช่องทางออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น ทำให้ครอบครัวเริ่มรู้สึกผิดปกติ และพยายามติดต่อหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือ ครอบครัวของผู้สูญหายกล่าวว่า เราโทรคุยกับลูกชายหลังจากที่เขาเดินทางถึงพนมเปญ ตอนนั้นเขายังพูดคุยปกติดี แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการติดต่อกลับมาอีกเลย แม้แต่ข้อความก็ไม่อ่าน เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา สถานทูตเกาหลีประจำประเทศกัมพูชาได้รับแจ้งเรื่องนี้แล้ว และได้ประสานงานกับตำรวจกัมพูชา เพื่อเริ่มกระบวนการสืบสวน โดยขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบโรงแรมและสถานที่ที่คุณอีเคยเข้าพัก รวมถึงติดตามจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ที่เขาอาจเดินทางไปค่ะ ครอบครัวของคุณอีเผยว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลชูซอก ซึ่งเป็นช่วงที่ครอบครัวเกาหลีมักจะกลับมาพบหน้ากัน แต่กลับต้องมานั่งรอข่าวคราวของลูกชายที่หายตัวไปในต่างประเทศ อย่างไร้ร่องรอย เราหวังเพียงให้เขาปลอดภัย ขอให้รัฐบาลช่วยค้นหาอย่างเต็มที่ เพราะเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากรอข่าวอยู่ที่เกาหลี ขณะนี้ทั้งทางเกาหลีและทางการกัมพูชากำลังร่วมมือกันเพื่อสืบสวนหาสาเหตุและตำแหน่งของคุณอี โดยยังไม่มีรายงานว่าพบตัวหรือเบาะแสสำคัญใด ๆ ค่ะ เครดิตข่าว MBC กวนกายอง และเครดิตคุณ Star Candies R ค่ะ